ยามแสงสุดท้ายดับสูญ ป่าที่เงียบงัน เริ่มหายใจด้วยความมืด ทางที่หลงมักไม่ใช่ทางที่ผิด แต่คือทางของกรรม บ้านหลังนี้ไม่ได้รอคนกลับ แต่รอคนพลาด เมื่อร่างกายอ่อนล้า จิตใจก็เปิดรับอันตราย ความหิวที่ไม่มีอาหารใดเยียวยาได้ มันไม่หิวเนื้อ แต่มันหิวศรัทธา เมื่อความทุกข์เรียกหา ธรรมย่อมเดินทางมา แม้บาปจะหนา ธรรมก็ยังเคาะประตู ศรัทธาคือสิ่งเดียวที่ความกลัวทำลายไม่ได้ ต่อหน้าเมตตา ความอาฆาตก็สั่นไหว ความหิวของเจ้าไม่จบด้วยการเบียดเบียน บาปที่ไม่เคยสำนึกกลายเป็นโซ่ตรวนชั่วกาล คำให้อภัยคืออาหารของวิญญาณหิวโหย เมื่อศรัทธาเกิด กรรมก็เริ่มคลาย เมื่อกรรมสิ้น บ้านแห่งทุกข์ก็หายไป ความรอดไม่ได้มาจากแรงกาย แต่มาจากใจ การช่วยผู้อื่นพ้นทุกข์คือการช่วยตนเอง อย่าหยุดยืนสับสน ทางแยกสามทาง ต้นไม้เอนเข้าหากัน ราว ยามแสงสุดท้ายดับสูญ ป่าที่เงียบงัน เริ่มหายใจด้วยความมืด ทางที่หลงมักไม่ใช่ทางที่ผิด แต่คือทางของกรรม บ้านหลังนี้ไม่ได้รอคนกลับ แต่รอคนพลาด เมื่อร่างกายอ่อนล้า จิตใจก็เปิดรับอันตราย ความหิวที่ไม่มีอาหารใดเยียวยาได้ มันไม่หิวเนื้อ แต่มันหิวศรัทธา เมื่อความทุกข์เรียกหา ธรรมย่อมเดินทางมา แม้บาปจะหนา ธรรมก็ยังเคาะประตู ศรัทธาคือสิ่งเดียวที่ความกลัวทำลายไม่ได้ ต่อหน้าเมตตา ความอาฆาตก็สั่นไหว ความหิวของเจ้าไม่จบด้วยการเบียดเบียน บาปที่ไม่เคยสำนึกกลายเป็นโซ่ตรวนชั่วกาล คำให้อภัยคืออาหารของวิญญาณหิวโหย เมื่อศรัทธาเกิด กรรมก็เริ่มคลาย เมื่อกรรมสิ้น บ้านแห่งทุกข์ก็หายไป ความรอดไม่ได้มาจากแรงกาย แต่มาจากใจ การช่วยผู้อื่นพ้นทุกข์คือการช่วยตนเอง